ท่านประธานในการ
วันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปปส.ภาค สาม ตำรวจภูธรภาค สาม ฝ่ายปกครอง ทหารและหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง ได้ดำเนินการยุทธการเด็ดปีกผู้ค้ารายย่อย พื้นที่ แปด จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการปราบปรามผู้ค้ายาเสพติดรายย่อย มุ่งเน้นการบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้กลไก ในระดับพื้นที่กำหนดพื้นที่เป้าหมายเร่งด่วนที่ต้องได้รับการแก้ไข และใช้แนวทางที่เหมาะสมให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาของแต่ละพื้นที่ ลดระดับความรุนแรงของปัญหายาเสพติด ปัญหาอาชญากรรมที่เกี่ยวเนื่องกับยาเสพติด คืนความปลอดภัยความสงบสุขให้กับประชาชน รวมถึงเป็นการสร้างความเชื่อมั่นของประชาชนต่อการดำเนินงานของรัฐบาล และนำประมวลกฎหมายยาเสพติดมาบังคับใช้อย่างเป็นรูปธรรมในทุกมิติ โดยในห้วงที่ผ่านมาระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่มีผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญจำนวน สอง คดีดังนี้ คดีที่ หนึ่ง ชุดปฏิบัติการ สองสามแปด พิทักษ์นครลำดวนจังหวัดศรีสะเกษจับกุมผู้ต้องหาหนึ่งคนในพื้นที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน สองแสนสองหมื่นหกพัน เม็ดและยึดทรัพย์สินมูลค่าประมาณ สองล้านสามแสน บาท คดีที่สอง ชุดปราบปรามยาเสพติดภูธรจังหวัดสุรินทร์จับกุมผู้ต้องหาสองคนในพื้นที่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน สองแสนสามหมื่น เม็ดและยึดทรัพย์สินมูลค่าประมาณ สี่ล้านหกแสนห้าหมื่น บาทและในวันนี้ยังได้มีการบูรณาการสนธิกำลังจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ปปส.ภาค สาม ตำรวจภูธรภาค สาม ฝ่ายปกครองและทหาร ปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นและกวาดล้างผู้ค้ายาเสพติดตามยุทธการเด็ดปีกผู้ค้ารายย่อยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจำนวน แปด จังหวัดมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ เป้าหมาย ผลการดำเนินการ หนึ่ง ผลการดำเนินการตามยุทธการเด็ดปีกผู้ค้ารายย่อยดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ เป้าหมาย จับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน เก้าสิบเจ็ด ราย ส่งผู้เสพเข้าบำบัด ยี่สิบเก้า ราย ของกลางยาบ้า สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เม็ด ยึดอายัดทรัพย์สินมูลค่าประมาณ ห้าพันสี่แสนสี่หมื่นหกร้อยห้าสิบเก้า บาท ห้า สตางค์
ไม่ได้แกะไม่เป็นไรครับ ทีนี้จะ วาย หนึ่งเนี่ยจะเป็นยาบ้าที่นำเข้ามาจากทาง ตะวันออกเฉียงเหนือ จริงๆแล้วเขตมัน วาย หนึ่งแล้วพวกนี้ส่วนใหญ่จะก็จะนำเข้าทางจังหวัดนครพนมทางด้านนู้น เดี๋ยวน้ำเงินเนี่ยน่าจะน่าจะ นำหมายความว่าผู้นำเข้าเนี่ย ถ้าเห็นแพ็กเกจ วาย หนึ่งแต่ วาย ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ วาย หนึ่งที่เป็นสีเขียวนำเข้าทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่แพร่ระบาดในภาคกลาง เห็นแพ็กเกจก็เลยจะรู้ครับ